ผมคชาครับ วันนี้รู้สึกเศร้าๆ อยากเล่นเปียโนซะหน่อย
อื้อหือใช่ มาก
จริงเหรอนะ
ๆโอ้โหเหมือนเป๊ะอะ ดูดิ
คชา
ดีจ้า
ตัดผมทรงอะไรอ่ะ
อ๋อทรงเลย
นะ
อ่ะอืม
ก็มันร้อนเลยตัดผม
อ๋อ
งั้นนะไปก่อนนะ ไปนะจ้าสวัสดีครับ
คชา ที่คณะเราอะเขามีออดิชั่นเป็นจูเลียตด้วยอะ ที่สำคัญอะพี่จิมเขาเป็นโรมิโอด้วยนะคชาช่วยเป็นคู่ซ้อมให้เราหน่อยดีซ้อมให้เราหน่อยนะเป็นคู่ซ้อมให้เราหน่อยดีนะ
ได้สิ
จริงนะ
อืม
อุ้ยคชาน่ารักมากเลยอะน่ารักจังเลย ขอบคุณนะ
อาจเป็นเพียงลมพัดเบาๆให้เธอคลายร้อนแล้วก็ไปอาจเป็นต้นไม้ให้เธอใช้บังแดดเอาไว้แล้วเธอก็จากแค่อยากให้เธอยิ้มเรื่อยไปไม่อยากจะเห็นแม้น้ำตาต้องการเมื่อไรจะไปหาเป็นที่ปรึกษาให้เธอระบาย เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย
ถ้าได้ซ้อมกับพี่จิมก็คงจะดีอะ
เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร
แต่เราก็เล่นได้นะ ลองดูใหม่สิ
ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็น
ลองดูใหม่เล่นได้นะเชื่อเราดิ
เขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ท เลียนแบบของจริง เพื่อนเท่านั้นต้องจำคำนี้ไว้ในใจอยู่มุมเล็กๆนี้ต่อไปจะไม่เรียกร้องให้เธอรำคาญ เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ที่สุดคือใครต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง โอ้
ใกล้วันออดิชั่นแล้ว ต้องเอาจริงกันหน่อย
โรมิโอ สิ่งใดรือ
ยาพิษ
ใจดำ ดื่มไม่แบ่งให้พระทูท่าน เผื่อว่า ขอจุมพิษ ยาพิษยังเหลืออยู่น้อยนิด ฤทธิ์แรงติด โอดยังอุ่นไซ เราคิดว่าเราทำได้แล้วแหละ
เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำ คัญที่สุดคือใครคนสำคัญในใจต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอมีเงาฉันนั้นถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบ ของที่ทำเลียนแบบ เป็นได้แค่ของที่ทำเลียนแบบ